3 นิ้วนะคะ สวยนะคะเล่มนี้ราคา
สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ตัวนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะ ช่องมีดสวยมีดคมไทยทำนะคะลูกค้า
ใส่ถุงมือข้างเดียวกันเลย
นะ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะเรียงกันอยู่เนี่ยคือจุดจะส่งวันนี้นะคะ ลูกค้า
ใช้งานหนัก
โอนตังครบทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ยังเหลืออยู่หนึ่งเล่มนะคะ
แม่ค้าไม่ค่อยสบาย
ยังเหลืออยู่หนึ่งเล่มนะคะ ที่ยังไม่โอนนะคะ รอโอนแล้วก็พร้อมส่งพร้อมกันวันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น
เล่ม 3 เล่มนี้สวยมาก
มีดเดินป่านะ ทิ้งผิวไฟนะคะตัวนี้
งานสวยมาก
ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ full tang นะคะ
เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจาก
สันจะอยู่ที่
SUP 9นะคะลูกค้า
7 มิลนะคะเรียวปลายนะคะเล่มนี้นะคะ
ความยาวของเล่ม
รอลูกค้าโอนนะคะ สมุยนะคะเกาะสมุยนะคะ
21 นิ้วนะคะ ความยาว
แต่ยังไม่โอนนะคะ
ความกว้างอยู่ที่ 2.5
แต่ละเล่มโอนหมดแล้วนะคะ ครบแล้ววันนี้นะคะ ครบแล้วแต่ว่า เดี๋ยวเล่มนี้เดี๋ยวขอแก้ไขอีกครั้งนึงกันนะหม่อมต้นอ้อเข้ามาดูหรือเปล่าหม่อมต้นอ้อนะคะ
ขนมจะอยู่ที่5 มิลนะคะเล่มนี้
หม่อมต้นอ้อเดี๋ยวจุ๋มจะเอาไว้ส่งนะ
ด้ามไม้พยุง
เดี๋ยวรออีก
ความยาว 5.2 นิ้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูแก้ไขก่อนว่าหรือว่าคมมันจะใหญ่ไปอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยส่งให้นะ
ลูกค้า
ใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวค่อยคุยกันทางไลน์เนาะ
สับแบบนี้เนี่ยถ้าช่างไม่ชำนาญนะทำไม่ได้นะคะเพราะมือต้องนิ่งมากๆ
นะคะ เดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะเดี๋ยวจุ๋มเก็บงานก่อนงานฝักนะคะ
อันนี้เป็นงาน handmade นะคะเล่มนี้
เก็บงานฝักของคุณพี่ไพฑูรย์นะ
ราคา 1,290 บาทรวมส่ง
ของคุณพี่ไพฑูรย์ดูลายฝักจุ๋มให้ดูลายฝักก่อนนะ
แม่ค้าไม่ค่อยสบายนะคะ
นะคะ
มาพูดแทนน้องไม้ งานพิมพ์สวย
นะ คะ ตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้พยุงนะคะลูกค้า ฝักไม้พยุงนะ
ใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
กับของเล่มนี้นะคะ ผิวดำนะคะ ผิวดำของไม้พยุง นะคะเดี๋ยวจุ๋มเก็บงานก่อน สวัสดีลูกค้าทั้งสามท่านนะที่เข้ามารับชมนะ อันนี้จุ๋มเก็บงานยังไม่เสร็จนะยังเป็นรอยถลอก เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะลูกค้า
ไม่ค่อยสบาย
เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะ
สนใจไหมคะ ใครสนใจเล่มนี้
มันอาจจะ ดูแบบเหมือนดำๆแล้วกัน เนี่ย ให้โฟกัสดูนะลูกค้าสวัสดีลูกค้าทั้ง7ท่านนะคะ เห็นบ่มันจะมีลายของมันอยู่เขาจะมีแบบความเป็นของพยุงของเขาอยู่แล้วนะคะด้ามไม้ฝักไม้พยุงนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็น ฝักไม้พยุง เราต้องทำด้ามไม้
อันนี้
เอ้ยด้ามไม้พยุงฝักก็ต้องเป็นฝักพยุงด้วยนะคะ
เลดี้ลายเกล็ดมังกรนะคะ
นะลูกค้าดูเนาะเห็นไหม
เล่มที่ 6
เนี่ยเห็นลายไหมคะ
สวยนะคะเล่มนี้
แสงมันอาจจะบ่ได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะติดกับพีชนิดนึงนะตรงนี้แต่ว่ามันมีลายแต่มันมีลายของเขาเห็นไหมคะ
ความยาวของเล่ม 20.4 นิ้วนะคะความกว้าง
มันจะเป็นลายของเขาสวัสดีลูกค้าทั้ง 12ท่านนะคะ
2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล
นะ เมื่อคืนนี้นะไผ่เข้ามาแน่นะ
ด้าม 5.1 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้
เมื่อคืนนี้ใครเข้ามาบ้างเข้ามาแล้วก็บ่อยากออกเลยเนาะ <laughs> จมไปเมื่อยเห็นดูอันบนคัน
พยุงไฟฟ้านะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ อันนี้เป็นด้ามกว้าง
ตรงแสงตัวนี้มันยังบ่ได้นะจุกกำลังเก็บงานนะคะ เก็บงานอยู่ เก็บงานอันนี้ของพี่ไพฑูรย์นะคะ งานเรซินอ่ะดูอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เสร็จนะ เรซินนะคะเล่มนี้นะจะเป็นพร้อมฝักไอ
อันนี้ลายเกล็ดมังกร
พร้อมฝักนะคะฝักไข่เด็กนะสีเขียวนะตัวนี้นะคะไข่เด็กสีเขียวนะคะ อันนี้จุ๋มเก็บงานก่อนแต่ยังไม่ส่งเดี๋ยวให้คุณพี่ไพฑูรย์ซื้อสัก10เล่มก่อนค่อยส่ง นะ รอบก่อนส่งไป10เล่มนะคะรอบนี้ต้องให้10เล่มก่อนนะคะเนี่ยลายไม้มันจะเห็นชัดเลยเห็นไหม แต่ว่าจุ๋มขอขัดให้มันขึ้นเงากว่านี้ขึ้นลายสวัสดีลูกค้าทั้ง36ท่านนะคะ36ท่านมาเดี๋ยวจะไม่ดูก่อน
เล่มนี้ราคา 1,200
เดี๋ยวจุ๋มจะเดินออกไปข้างนอกเนาะมันจะได้เห็นลายไม้ชัดๆเพราะว่าจุ๋มชอบความชัดเจนอยู่แล้วการไลฟ์สด นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะลูกค้าเดี๋ยวจุ๋มต้องขัด เห็นไหมมันจะขึ้นเนี่ยที่มันเป็นรอยอย่างนี้จุ๋มเก็บงานก่อนนะคะ นะเก็บงานก่อนถ้าช่วงตรงคืนน่ะ มันจะไม่เห็นนะคะไม่เห็นลายเนี่ยลายมันสวยนะ เดี๋ยวจุ๋มต้องขัด กระดาษทรายนี่แหละขัดให้งานเมคเลยนะคะ
อุดหนุนหน่อยจ้า
เดี๋ยวจุ๋มต้องเปลี่ยนตรงแบบ สวัสดีลูกค้าทั้ง36ท่านนะคะเมื่อกี้ขึ้นมา 70แป๊บนึงนะคะลูกค้า
สามอะสวยมาก แต่ไม่มีใครเอาสักที โอ้ย
หายเลยนะคะตะกี้อ่ะมันมีสายเข้านะลูกค้าเวลาจุ๋มไลฟ์สดนะจุ๋มจะแจ้งลูกค้าก่อนนะคะว่าอย่าเพิ่งโทรมา
หกเจ็ด
เนาะรอบนี้จุ๋มแจ้งบ่ทันโทรมาก่อนเลยนะคะ
ไปหรือยัง
โทรมาก่อนเลยนะคะเมื่อกี้จุ๋มให้ดูงานแล้วนะ ให้ดูงานว่าลายไม้จะเป็นยังไงเนาะเวลาจุ๋มไลฟ์ตรงคืนอ่ะแสงมันจะเป็นอีกแบบนึงนะคะลูกค้าจุ๋มแจ้งลูกค้าตามความเป็นจริงทุกอย่างนะงานของเราจะเป็นงาน handmade นะคะเช็คเครดิตได้ในช่องนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง53ท่านนะคะสวัสดีนะคะงานเล่มนี้นะคะจุ๋มส่งวันนี้นะคะ รอโอนนะคะรอโอนนะคะ
ได้นะคะสนใจให้หน่อยนะ
รอโอนสินค้า รอโอนแล้วก็ส่งสินค้านะคะแต่ว่า3เล่มนี้คือลูกค้าโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะอยู่ที่ 1,000 นะ790นะลูกค้าโอนเสร็จนะ
ใจให้หน่อยค่ะ
สวัสดีลูกค้าทั้ง 53 ท่านนะคะ
ใจติดตามอุดหนุนให้หน่อย
ลูกค้าจุ่มโบเห็นนะคอมเมนต์น่ะนะคะอุ้ยสวัสดีลูกค้าทั้ง126
ลูกค้า
27ท่านนะคะ
ลูกค้าจะหลับไหม
ลูกค้าคืออันเข้ามาเบิ้งจุ่มคักแท้ฮะมาจุ่มให้งานเบิ้งงานมา
ลูกค้าอย่าหลับนะ
ยังมึงจะเอาไหลมึงจะบอกลูกค้ากูหนึ่ง เนี่ยเล่มนี้นะคะของเป็นของหม่อมต้นอ้อนะคะหม่อมต้นอ้อเข้ามาเบิ้งอยู่บ่ นะเดี๋ยวจุ่มอย่าเพิ่งส่งนะที่แรกจุ่มว่าจะส่งให้วันนี้นะคะ
เราไลฟ์ ลง
ที่แรกจุ่มจะส่งให้วันนี้นะคะส่งหัวปลาดุกนี่นะ
ตกแดง อันนี้เรา
สวัสดีลูกค้าทั้ง100นะคะ49ท่านนะคะมา
TikTok
เดี๋ยวจุ๋มขอแก้ไขคมก่อนอีกนิดนึงนะให้ช่างไปลองฟันดูก่อนนะคะ
สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะคะ
เพราะว่าหม่อมต้นอ้อมักแบบดุดันนะคะฟันต้นไม้เป็นต้นส่ง <laughs> เป็นอย่างนะคะ อันนี้เป็นซอง PE นะคะ PE นะคะ
ตัวที่มาใหม่นะใหม่
ตัว PE แต่ว่าไม่ผ่านนะ เลยต้องทำใหม่นะคะ ไม่ผ่านตรงไหนลูกค้าสังเกตดูนะ เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บตรงเนี้ยนะคะ มันไม่ได้นะคะ ต้องรื้อต้องทำใหม่นะคะ
ได้จ้า สนใจเล่ม
สินค้าเราต้องพร้อมนะคะ มันต้องสมกับราคาที่เราตั้งไว้นะคะ ลูกค้า
ได้
สวยพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนที่ลูกค้าเห็นตรงนี้จะเป็นหวายเทียมนะคะลูกค้าหวายเทียมนะคะ ปลอม 100% นะคะหวายเทียม ไม่มีแท้
ช่องน้องไม้ก็ของในราคาน้องไม้
แจ้งไว้ก่อน ตัวนี้เอามารัดแบบนี้นะลูกค้านะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง171ท่านนะคะนะตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะลูกค้านะด้ามไม้ประดู่นะคะ เราจะถักหวาย
เล่มที่7 มันสวยนะ
เราจะถักหวายไปก่อนแล้วแบบนี้นะคะถักหวายไปก่อน
ดูแล้วก็หนูสวย
ถักหวายแบบนี้ก็ต้องจ้างถักนะลูกค้านะบ่แม่นได้มาง่ายๆนะ
เล่มที่ 5มันกะโหลกกะเล
อะไรทุกอย่างจ้างหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะลูกค้าจ๋าเนี่ย ไม้ประดู่นะคะ ตัวนี้จะเป็นคงความเป็น ไทยเนาะไทยแหงบ่ได้ดอก เพราะว่าเฮาบ่มีลายลวดลายเนาะมา ส่วนลักษณะมีดนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง151ท่านค่ะลายมีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแบบควานช้างนะ เป็นคล้ายๆทรงดาบนะถ้าว่าง่ายๆนะทำเป็นสันหยักนะคะ ตัวนี้เนาะ สันหยักร่องเลือดหนึ่งนะร่องเลือดหนึ่งนะคะลูกค้านะคะ แต่เล่มนี้มีเจ้าของแล้วลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะคะ นะคะ ชุดไม้ประดู่ตัวนี้เป็นงาน handmade นะลูกค้า เป็นงาน handmade นะขอคนรับได้นะคะบ่แม่นว่า คือแพงแท้อันนั้นมันงานปั๊มนะต้องเข้าใจคำว่า handmade กับงานปั๊มนะลูกค้านะ
เอาฝักมาให้เขาดูด้วยสิ
ลูกค้า นะคะ ก็ให้ดูเบิ่งบ่แหง นะคะ
ก็เอาฝักซุปใส่นะ
เอาโทรศัพท์มาดูสิเบิ่งมีคอมเมนต์อยู่บ่
ฮะ
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งแน่
อะไรไม่ กลัวลูกค้าหลับเหรอ
เร็วๆลูกค้าเข้ามา 107
เบอร์7 ราคา 1,290 บาทนะคะ เบอร์7ราคา
บอกให้เอาอัน
1,290 บาทนะคะ
ไหนพี่ไม่เห็นเลย
จิ๋วก็บอกให้มึงเอาโทรศัพท์มึงมากูสิเบิ่งคอมเมนต์นี่
เบอร์ 8 ราคา
ชาร์จแบตอยู่
1,590 บาท
ต่อ
เลือดนะคะเล่มนี้สายหยักนะคะ
นะสวัสดีลูกค้านะวันนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะว่าไลฟ์หลายๆคนหลายช่องนะคะ
สายหยักนะคะราคา 1,290 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจรับแจ้งรับได้เลยนะคะสนใจรับแจ้งรับทราบให้น้องนะคะ
หลายๆคนหลายช่องพร้อมกันนะคะลูกค้า หาตังด่วนนะคะก่อนบ่ายโมงนะคะก่อนเที่ยง
ถ้าสนใจรับแจ้งรับทราบขึ้นมานะคะ
นะคะ มา
ราคา 1,290 บาทนะคะราคา
เพื่อนรี่เสียงนะเด้อเสียงเพื่อนแหงว่าเขา
1,290 บาทนะคะ ราคา 1,290 บาท
ตัวนี้นะคะจะเป็น PVC นะคะ PVC เข้ารูปนะคะ
สนใจรับแจ้งรับทราบนะคะ 11 นิ้วนะคะ 11 นิ้วนะคะ
PVC เข้ารูปนะคะพร้อมส่งวันนี้นะคะ
ใครรับเล่มไหนแจ้งรับแจ้งนะคะ
พร้อมส่งวันนี้
รับเบอร์ไหนแจ้งรับเบอร์นั้นขึ้นมาให้น้องนะคะ
โอ้ยเสียงมันแซกกันว่ะ
ยับไปผูก
รับเบอร์ไหนแจ้งรับเบอร์นั้นขึ้นมานะคะ รับเบอร์ไหนแจ้งรับเบอร์นั้นขึ้นมาให้น้องนะคะ
เสียงไม้มันแหลมกว่าเนี่ย
ราคา 1,290 บาทนะคะ ราคา 1,290 บาทนะคะลูกค้าสนใจรับพิมพ์รับตามหมายเลขที่น้องนะคะ
รอลูกค้าโอนนะคะลูกค้าเล่มนี้นะคะเกาะสมุยนะคะ
ถ้ารับเบอร์ไหนแจ้งขึ้นมานะคะสินค้าเรามีพร้อมส่งทุกเล่มนะคะ
เกาะสมุยนะคะที่เหลือลูกค้าโอนครบหมดแล้วนะคะพร้อมโอนพร้อมส่งเลยนะคะตอนนี้เกาะสมุยนะคะ นะกำลังหาเกาะสมุยนะคะเล่มนี้นะคะพร้อมฝัก PVC นะคะ
ถ้ารับพิมพ์รับตามหมายเลขขึ้นมาให้น้องได้เลยนะคะ รับเบอร์ไหนแจ้งรับได้เลยนะคะสินค้าเรามีพร้อมส่งทุกเล่มนะคะ
เราโอนนะคะ
ทุกเล่มในไลฟ์สดของเรามีพร้อมส่งนะคะ ทุกเล่มในไลฟ์สดของเรามีพร้อมส่งนะคะ
เบิ่งขนาด อันนี้ขนาดจุ่มคัดนิดเดียวหนึ่งเห็นไหมลูกค้าขึ้นเลยเห็นไหม
แบบนี้ก็มีนะคะกำลัง
ทุกเล่มในไลฟ์สดของเรามีพร้อมส่งนะคะ
เนี่ยตัวนี้จุ่ม กำลังคัดให้ลายมันขึ้นนะตัวนี้ของคุณพี่ไพฑูรย์นะคะจุ่มต้องขัดให้ลายขึ้นก่อนนะคะ
กำลังรับหวาย
ขึ้นให้ขึ้นลายก่อนนะคะลูกค้า
แบบนี้ก็มีนะ สั่งได้
ให้ขึ้นลายก่อนนะคะ
โอ้ย มีดกัน สั่งได้นะคะแบบนี้กำลังรับหวาย
เจ้าสุ่มจุ่มสิไปอยู่มุมไหน
ราคา หวายน้องมาวะ
อย่าไปให้มันเว้ามันเสียอารมณ์ขาย
คนละมุม ไปมุมข้างในไปข้างใน
เสียอารมณ์ขายเนาะ มัน
เสียงตีกัน
จัก
ลูกค้าค่ะบน
ว่านั่นไหนกระดังเสีย
บนไลฟ์เรามีพร้อมส่งทุกเล่มนะคะ
งไม้มันแหลมตัดแปดเนี่ย
ทุกเล่มในไลฟ์สดของเรามีพร้อมส่งนะคะใน
นี่กำลังรับหวาย
ลูกค้าติดต่อสอบถามอยู่ได้เบอร์นี้เลยนะคะ 090นะคะ923 3623นะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะลูกค้า
ไลฟ์สด พร้อมส่งนะคะ ลูกค้าสนใจรับเล่มไหนแจ้งรับได้เลยนะคะ เรามีพร้อมส่งนะคะ
จุ่มอันว้าวบแรปมันแสกันนะคะ
เรามีพร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งนะคะ
เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะลูกค้าเนาะ
รับเล่มไหนในไลฟ์สดไปนะคะลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะช่องทางการสั่งซื้อนะคะ
เดี๋ยวจมแพ็คเสร็จก่อนไม่งั้นก็ให้น้องเขาไลฟ์เสร็จก่อนนะคะ
กดติดตามนะคะข้อความหน้าช่องหรือที่มีแอปเขียวนะคะ
โอเคนะคะคลิปนี้นะคะสวัสดีนะคะลูกค้าบ่ลงเลย 95 56นะโอเคนะคะลูกค้าเพราะว่าพวกจุ่มกำลังวุ่นวายทำกันอยู่นะคะ
กดติดตามนะคะข้อความหน้าช่องหรือที่มีแอปเขียวนะคะ รับเล่มไหนในไลฟ์สดนะคะสินค้าเราจะส่งให้วันนี้นะคะรับเล่มไหนในไลฟ์สดนะคะ
นะ
ส่งให้วันนี้นะคะลูกค้า สอบถามได้นะคะ
เอ็ดเวียกไลฟ์เสร็จแล้วก็ต้องแพ็คของนะแพ็คของนะคะวันนี้ส่งสินค้านะคะลูกค้าผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สอบถามเข้ามาได้นะคะ 6 ราคา เบอร์6 ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะคะลูกค้า